มาได้โดนสะกิดโอ้โห
ต้องน่าจะใบเหลืองครับเพราะจังหวะนี้
เขานอนอยู่
หนีไปแล้วครับ
นอนอยู่แล้วเล่นโดย
เตะเลยครับสตูเบิล ชาปุยพลิกหนีไปได้ครับแต่ว่าทางด้านสตูเบิล ดูนะครับจังหวะบังครับ เตะอยู่ไม่ให้ฟาวครับยังไปได้ แล้วจังหวะนี้อ่ะเหลี่ยมเป็นของชาปุยแล้วเนี่ยครับขัดขาแบบนี้เลยครับ
เกี่ยวเลยโอ้โห
อ่านี่ถือว่าโชคดีครับไม่เสียใบเหลือง
ฟรีคิกของทีมไทยนะครับโดนโมมาเอาครับ ธีรพัฒน์เปิดโค้งเข้าไปได้ลุ้นมงลูกนี้มาเอ้าจับแล้วซ้ายนิ่งแล้วยิงเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์โอ้โหปล่อยบอลกระดอนให้นิ่งนะครับ โอ้โหชนะทิพย์ลูกนี้สุดยอดครับ
ครับนี่คือความนิ่งของชนาธิปเลยครับไม่รีบครับปล่อยให้นิ่งแล้วซัดด้วยซ้ายครับเบียดเสาเข้าไปครับสุดยอดครับ
โอ้โห คือ ถ้ายิงจังหวะแรกนี่อาจจะคุมคุมยากนะครับโอ้โห
ใช่ครับ อันจังหวะจะไม่ได้ครับนี่คือความนิ่งของชนาธิปเต็มที่นะครับกองหลังเยอะนะครับ ไม่รีบไม่ลนลานครับแล้วซัดเข้าไปด้วยความเด็ดขาดครับเอาแล้วครับประตูแรกที่ต้องการแล้วทำให้สถานการณ์นั้นผ่อนคลายครับจะไม่กดดันมาก ขึ้นเนี่ยขึ้นมงมงคืนให้ครับนฤบดินทร์ไม่มงทำประตูครับมงให้ชนาธิปครับ
โอ้โห
ตั้งใจมงให้ดูครับตั้งใจมงคืนกลับมาครับแล้วแต่งหนึ่งครั้งรอจังหวะนิ่งแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยครับแม่เข้าโคนเสาเลยครับชนาธิปสงกระสินครับ
แม่นมาก คนเปิดคือเกริกฤทธิ์ครับเปิดเข้ามากดดันดูครับขึ้นมงโอ้โห
ครับ แม่นี่ เกิกฤทธิ์นฤบดินทร์และชนาธิปครับ หนึ่งศูนย์ครับ
ได้เวลาได้ประตูในเวลาที่เร็วมากนะครับไม่ถึงเจ็ดนาที
ครับ
แต่ว่านำหนึ่งศูนย์นี่เรา
จะประมาทไม่ได้
ครับเพราะว่า
ต้องสมาธิต้องเหมือนเดิมครับต้องบุกต่อครับ
ของ ของเขาถ้าได้นะครับตีเสมอนี่เรา สารัตให้แม่เปิดกระแทกนะครับให้ถึง มีโฉบแล้วครับข้างในโฉบตัดหลังไปแล้วแล้วแต่งแต่งก่อนแล้วถึงถึงเลือกเลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองศูนย์โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โหต้องให้เกิกฤทธิ์ครับแม่สุดยอด
โอ้โหลูกนี้สุดยอด
โอ
แม่ติดใจ้ตัดหลังต้องใช้ความแข็งแรงนะครับ
แม่นี่ คือนี่คือความเก่งของทีมชุดนี้ครับ
โอ้โห
พื้นที่สุดท้ายการเจาะการโจมตีเราเห็นนะครับว่าหลุดเดี่ยวหลายครั้งครับนักเตะมีความเข้าใจเกมแล้วเนี่ยครับหลุดหนึ่งหรือหลุดสี่ครับเดี๋ยวดูครับว่าการให้บอล
ใช้ ครับ ให้ตัดหลังน้ำหนักดีแล้วครับใช้ความแข็งแรงของร่างกายนะครับบังเบียดนะครับ
เป๊ะเลยครับ เหลี่ยมได้เปรียบนะเหลี่ยมได้เปรียบอยู่ก็ไม่กล้าฟาวนะครับมันจุดโทษครับแม่เยี่ยมมากครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูครับ
ครับ
เดี๋ยวดูคนให้ประกิตดีพร้อมนะฮะนี่ครับประกิตสวยมากแก้ตัวได้ครับประกิตโอ้โหกันไว้ไม่กล้าเข้าครับแต่ยิงแป๊กนิดนึงครับ
โอ้โห ทะลุเลยครับ แล้ว ยิงยิงขวา ยิงขวานะครับยิงขวาแบบเลือกยิงครับ
ครับ เพราะว่าเพราะว่าเกิดฤทธิ์เขาถนัดซ้ายนะครับแต่ต้องเข้าขวาก็ต้องเนี่ยครับกันไว้ก่อนไม่กล้าครับพลวดพลาดนี่นี่เตะด้วยนะครับไม่ล้ม
นะฮะ ดูครับ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้
ผ่อนคลายแล้วครับสองศูนย์ นี่ครับประกิตดีพร้อมครับ
น้ำหนักสุดยอดครับดู ดูวางเท้าลูกนี้น้ำหนักสุดยอดจริงๆ
โอ้โหกันได้ดีครับไม่กล้าเขาไม่กล้าเตะครับแล้วก็เลือกจังหวะแปร
อืม
เปิดมันมันกว้างแล้วครับประตูตรงนั้น
เออ
สองศูนย์ครับ ได้อย่างที่ต้องการเพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าครึ่งหลังเนี่ยหลังฟิลิปปินส์จะดันเขาจะดันสูงงั้นพื้นที่ระหว่างกองหลังกับกรอบเขตโทษมันจะเยอะแล้วเราก็ใช้โอกาสตรงนี้ครับ
ครับ ใจ ตลอดทั้งเกมนี้โค้ชซิโก้ไม่ได้นั่งเลยนะครับ
ครับ
อย่างดูลี่ยังกลับไปนั่งบ้าง วินครับเปิดเกมขึ้นไป
นั่นครับ
โอ้
ก็อันนี้แต่จังหวะนี้เขาอาจจะไม่ค่อยตั้งใจนะครับ ผมก็เข้ามาบวกประกิตวันนี้น่วมเลยครับโอ้โห ประกิต
อุ้ย
อ้าวอาจจะมีเหลืองสองนะครับนั่นแหละครับมานี่ครับอาจจะมีเหลืองสองแล้วโดนจริงๆครับ
มีเสียงโฮ โอ้โหนั่นแหละครับ โอ้โห
คือแต่ว่าจังหวะนี้ดูลักษณะเขาก็ก็เขาก็ไม่ได้จะถึงกับจะมาเล่นทำร้ายอะไรนะครับ
แล้วนี่คือเหมือนมาเป็นโดนใบแดงแทนซาโตะนะครับโบเซเวอร์มายืนมายืนแบ็คแทนนะครับอุ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือคือเขาเขาหลบแล้วครับเขาหลบเขาเขาก็เข้าผิดจังหวะแล้วครับแต่คือดูลักษณะไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าก็ไม่มีทางเลือกครับผู้ตัดสิน
โอ้โห คือ
โดนอยู่ดีครับ
ก็สุดท้ายแล้วที่คาดการเอาไว้
คือยอมเพราะเรี่ยวแรงเขาก็ไม่ค่อยไล่แล้วนะครับนี่ครับเอาอีกครั้งหนึ่ง เกิกฤทธิ์ให้ไหม ล็อก
เข้าขวา
จะยิง เรียบร้อยสามศูนย์ครับเกิกฤทธิ์ทวีการไม่เป็นไรครับโอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โห คนเดียวสองประตู โอ้โหแล้วขวาทั้งสองลูกอะครับเกิดฤทธิ์ถนัดซ้ายแต่ยิงขวา
มา กับ หน้าซ้ายยิงขวาครับ
ทั้งสองลูกโอ้ไม่ได้ให้เพื่อนนะครับ
มา จนได้ครับลูกสามรออยู่ครับแฟนๆรอเฮอยู่จากเกมนะครับ
อือหือ
คือพี่พี่เป็นตอนนี้เราก็เห็นนะว่าวิ่งนี่ก้มหน้าวิ่งแล้วนะครับ
คือคือเอาตะคริวเลยครับตะคริว
ครับ
มาตะคริวตอนหลังจากยิงแล้วสปีดนะครับ
ครับ
ดูครับไม่ล้ำหน้า
สบายครับล็อกนี่ถลำไปหมดแล้วก็เลือกเลยเลือกครับนี่ครับเลือกยิง
อือหือ
นี่ปั่น
โอ้โหอ้าวโดนเท้านิดนึง
แน่ ผู้สาประตูล้มด้วยครับ
ครับโดนปลายเท้านิดนึงแต่ก็เข้านะครับ
เข้าทางล็อก ก็นั่นก็เขาก็กลับตัวไม่ทันแล้วนะครับเพราะโดนล็อกหลอกแล้วก็แปไปที่มุมกว้างกว่าแต่ลูกแต่ยิงยิงแป๊กๆนิดๆนะแต่ก็ดีครับ
ยิงมันไม่ถนัดเลยนะครับ ก็อย่างที่คุณอดิศรเรียนว่าประกิตนี่เป็นนักเตะที่โค้ชซิโก้เนี่ยชอบมากนะครับ เอ่อเกิกฤทธิ์นะครับเกิกฤทธิ์นี่เป็นนักเตะที่โค้ชซิโก้นั้นชอบมากนะครับ ดูครับยิงด้วยขวานะครับ เป็นผู้เล่นถนัดซ้ายได้ยิงด้วยขวาทั้งสองประตู
ก็เท่ากับสกอร์ที่อุ่นเครื่องกับกับ ฟิลิปปินส์